ตอนที่ 74 ทำนายชะตา เมื่อมีการเกริ่นนำ ก็เหมาะแก่การตีเหล็กกำลังร้อน วันถัดมา สีเฟิ่งเหนียนติดตามขบวนไปยังเขตจีจือโจวร่วมสวนเสกับพวกเฝิงซันหลิง ให้รสชาติต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการสนทนาเรื่องคุณธรรมจรรยากับบัณฑิตอาวุโสหลายๆท่านอย่างพวกบัณฑิตชราแซ่หลัว คงคล้ายกับความแตกต่างระหว่างการกรอกสุราคำโตกับการดื่มชาอุ่นๆ ตลอดทาง สีเฟิ่งเหนียนขอยืมคันธนูจากเฝิงซันหลิง ด้วยกำลังของเขา ง้างเป็นโค้งวงจันทร์ย่อมไม่ยาก ลองยิงหลายครั้ง ทรงพลังเต็มเปี่ยม ดีที่มีเหตุการณ์สังหารขับไล่พวกโจรอาชาก่อนหน้า สมุนเหล่านี้จึงไม่สงสัยอันใด อีกอย่าง สีเฟิ่งเหนียนไม่ใช่พวกลูกเต๋าแย่งงานแย่งชามข้าวของพวกเขา จึงคอยเอ่ยชมด้วยน้ำใจดี คงพ่อเฝิงซันหลิงเข้าวัยกลางคน มีเรื่องอึดอัดกัดก้มสะสมในใจมานาน ถึงขั้นไม่อาจดับกลุ้มด้วยสุรา จึงอยากปรับทุกข์กับคนอื่นบ้าง ฉวยโอกาสเล่าเรื่องเก่าของเป่ยเหลียงให้สีเฟิ่งเหนียนฟังขณะตามเก็บลูกธนูและรอบด้านไม่มีผู้คน เฝิงซันหลิงเห็นสีเฟิ่งเหนียนไม่มีท่าทีรำคาญจึงกล่าวเรื่องในใจออกมาจนสิ้น ตอนแรกที่เข้าร่วมทัพ แท้จริงแล้วมีสองทางเลือก ไปทางหน่วยเก่าของแม่ทัพใหญ่กู้เจี้ยนถัง การศึกไม่มากได้ใช้ชีวิตสงบปลอดภัยแต่คุณงามความชอบทางการทหารย่อมแย่งชิงกับพวกลูกหลานตระกูลร่ำรวยไม่ได้ ข้าเป็นพวกคนโสดไม่กลัวความยุ่งยาก คิดไปคิดมายังคงเข้าร่วมทัพเปยเหลียง อันที่จริงก็มีแผนการเล็กๆอยู่ แม้ว่าชายแดนเปยเหลียงจะไม่สงบแต่ก้าวแคว้นชุนชิวต่อสู้กันมาหลายสิบปี หกแคว้นล่มสลายพ่อแม่ทัพใหญ่เพียงผู้เดียว จึงรู้สึกว่าต่อให้ต้องไปชายแดนแต่ไม่ได้เป็นพลสอดแนมหรือพลอาชาจรยุทธ์ที่ต้องบุกตะลุยอยู่แนวหน้า คิดอยากตายก็ไม่ง่ายดาย ข้าก็โชคดีครั้งใหญ่เข้าจริงกลายเป็นพลหน้าไม้แบบง้างยิง นอกจากเหยียบตัวหน้าไม้แยกชิ้นส่วนในการรบครั้งนั้นแล้ว ก็ไม่ได้ต่อสู้ประชิดตัวกับพวกป่าเถื่อนเท่าใดนัก ทุกครั้งที่การรบจบลง เห็นพวกทหารภาคพื้นดินและทหารม้าที่แขนขาขาดหรือแผ่นหลังถูกฟันเวอะหวะ ยังรู้สึกหนังหัวชาวาบ เมื่อรบไปนานๆเข้า ถูกนายกองนายทัพด่ามากเข้า ฟังทหารเก่าเล่าเรื่องคุณงามความชอบในการรบ พี่น้องรอบตัวต่างโวกเวกว่าไม่สังหารคนไม่สาแก่ใจ ข้านั้นกลัวตายก็กลัว ใต้ฟ้านี้มีทหารที่ไหนไม่กลัวตาย แต่คิดว่าหากมีสักวันถึงตาข้าต้องสู้สุดชีวิตบุกตะลุยเป็นแนวหน้าก็ไม่กลัวตายในสนามรบแล้วอย่างแท้จริง ถึงอย่างไรก็มีพี่น้องเก็บศพให้ อีกอย่างตอนนั้นไม่มีเมียให้คิดถึง หากเปลี่ยนเป็นตอนนี้ คงไม่มีความกล้าแบบนั้นแล้ว จำได้แม่นว่าอยู่ในทัพเปยเหลียง3 ปี 9 เดือน ไม่ได้พบบุคคลยิ่งใหญ่อันใด ขุนนางตำแหน่งสูงสุดก็ขั้น6เป็นแม่ทัพหนุ่มของทัพม้า ม้าของแม่ทัพหนุ่มเรียกได้ว่าสูงใหญ่ แต่ตอนนั้นอิจฉาก็ส่วนอิจฉา แต่พอคิดว่าทุกคนต่างใช้ดาบเปยเหลียงเหมือนกัน ฟังว่ากระทั่งแม่ทัพใหญ่ก็ไม่นอกเหนือ จึงไม่นึกตาร้อนอันใดแล้ว คุณชายสี ไม่ใช่ข้าเฉลียวฉลาด แต่แนะนำคุณชายจากใจจริง ให้ศึกษาภาษาเปยเหลียงไว้บ้าง ภายภาคหน้าหากทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงบุกขึ้นเหนือพิชิตเปยมัง เป็นภาษาเปยเหลียงไว้บ้างย่อมไม่เลว พร้อมเสียงเล่าของเฝิงซันลิง ขบวนก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้รอยต่อระหว่างโจ สีเฟิงเหนียนทิ้งระยะห่างจากพวกลั่วฉางเหอ นั่งเหม่อลอยตรงริมตลิ่งของแม่น้ำที่แห้งขอด การรบครั้งที่3ของสองราชวงศ์เป็นครั้งที่2และเป็นครั้งสุดท้ายที่ราชวงศ์หลีหยางได้เปรียบในระยะแรก น่าเสียดายมาเรือล่มเมื่อจอดตรงบริเวณแท่นจื่อเตียวแห่งนี้ ตอนนั้นภายใต้การวางแผนอย่างตั้งอกตั้งใจของกลุ่มขุนนางสำคัญที่เชี่ยวชาญการป้องกันชายแดน โดยมีสมุหราชเลขาธิการอาวุโสและกู้เจี้ยนถังรวมอยู่ในนั้นด้วย ทหารจาก9ฐานที่มั่นสองเหลียวต่างระดมกันมา1 วันเดินทัพพันหลี บุกขึ้นเหนือจากเจินโจ เมื่อวันที่9เดือน3ของรัชศกหงฮั่น วันที่16ถึงแท่นถุนจิน วันที่17ถึงฐานที่มั่นอี่ปินของจีจือโจในปัจจุบัน ทหารรักษาการกว่า 6,000 ของเปยมังเห็นศัตรูก็ยอมยกธงขาว วันที่19ล้อมจูโจ จากนั้นเดินทัพรุดหน้าไปด่านเยียหู ป้อมปราการสำคัญต่างๆหวังปิดล้อมทางออกทิศใต้และตะวันตกของเปยมัง เพียงแต่ว่าการปิดล้อมแท่นจือเตียวที่มีบริเวณกว้างขวางเพื่อโจมตีกำลังสนับสนุนของเปยมัง ถูกนักการทหารรุ่นหลังเสียดสีว่าเป็นการใช้กำลังทหารอย่างไร้ผลอัศจรรย์ โอรสสวรรค์สกุลเจ้า ทรงนำทัพด้วยองค์เองเป็นครั้งแรกก็เป็นที่น่าขัน หากไม่ใช่กู้เจี้ยนถังที่รักษาการจินเหลียวขัดพระราชบัญชาก่อนหน้านำ 8,000 กำลังพลเร่งรุดมาแก้ไขสถานการณ์ และเฉินจือเป้าของเปยเหลียง นำหมื่นทหารม้าบุกขึ้นเหนือแทบจะเวลาเดียวกันกับกองกำลังของกู้เจี้ยนถัง ดังเหล็กหมาดทิ่มแทงนครบาลแห่งราชสำนักใต้ของเปยมัง อาณาจักรของหลีหยางก็คงไม่เหมือนในปัจจุบันแล้ว เก็บความคิดที่สับสนกระจัดกระจายกลับมา สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นแล้ววิ่งเหยาะตามขบวน ดาบวสันต์วิเชียรห่อด้วยผ้าวางในถุงสัมภาระที่สะพายติดหลัง เมืองฐานที่มั่นแห่งนี้ ทหารและราษฎรปะปนกัน การตรวจตราบริเวณประตูเมืองเข้มงวดอย่างยิ่ง ท่ามกลางกระแสผู้คนบางตา สตรีนางหนึ่งก้มหน้าเดินเชื่องช้าก่อนยื่นส่งเอกสารผ่านด่านให้ทหารยามประตูเมืองที่ถือหอก หลังทหารหนุ่มในชุดเกราะมั่นใจว่าไม่เกิดข้อผิดพลาดแล้ว ก็มองนางปราดหนึ่งก่อนขมวดคิ้ว ใช้ปลายหอกข้อห่อสัมภาระขนาดใหญ่ที่นางแบก นางปลดสายรัดที่พาดขวางกลางอก คลี่ห่อสัมภาระออก เผยให้เห็นพิณโบราณยาว3 ฉือ 5 นิ้วหรือ 6 นิ้ว เป็นพิณ7สายรูปร่างใบกล้วย สลักลายท้องงู ปลายพิณเป็นรอยดำคล้ายรอยไหม้ ทหารยามไม่รู้จักของเช่นนี้ มองตื้นลึกหนาบางอันใดไม่ออก เห็นนางคล้ายตาบอด จึงไม่หาเรื่องอีก นอกเมืองฐานที่มั่นเป็นที่ประจำการของทัพบัญชาการกระเรียนหมื่นกว่าคน ปกครองอย่างเข้มงวด วันนี้เขาได้ค่าน้ำร้อนน้ำชามาหลายร้อยหวนแล้ว จึงไม่กล้าขูดรีดจากนางอีก ยอมปล่อยให้นางผ่านด่าน สตรีนางนี้แต่งกายอย่างราชสำนักใต้ สวมชุดกระโปรงเสื้อแขนสอบ ไม่สวมหมวกคลุมหน้าอย่างพวกกุลสตรี อาจเพราะฝึกพิณจนติดนิสัยใจคอสุภาพเรียบร้อย ก้าวย่างเบาและเชื่องช้า หลังเข้าเมืองแล้ว ถนนหนทางในเมืองเริ่มคึกคัก เด็กๆหลายคนวิ่งเล่นกันให้วุ่นวาย นักเลงเจ้าถิ่นที่ชอบรังแกคนอ่อนแอ หวาดกลัวคนแข็งแกร่ง นั่งยองตากแดดบนขอบบ่อ เห็นสตรีอ่อนปวกเปียกเข้าเมืองมาเพียงลำพัง ก็สบตากันแล้วยิ้มอย่างเข้าใจ ฉวยโอกาสขณะเวรยามประตูเมืองไม่ได้สนใจทางนี้ หนึ่งในนั้นแซงทำเป็นเมาไม้ เดินโซเซข้ามไป ชนไหล่นางเข้าอย่างจัง สตรีสะพายพิณร่างงนเงินเกือบหกล้ม แต่ยังคงก้มหน้าไม่แสดงสีหน้าอันใด นักเลงที่เปล่าเปลี่ยวเอกา ดีแต่ลักขโมยเสื้อชั้นในของสตรีมาแก้เหงายิ่งยิ้มได้ใจ หลังเฉียดไหล่ผ่านไป ก็กรอกลูกตาไปมา ก่อนลูบบั้นท้ายสตรีรูปร่างอ่อนแอนอรชรนางนี้ บีบครั้งหนึ่งแล้วยกขึ้นอังตรงปลายจมูก ทำเอาเพื่อนนักเลงด้วยกันโห่ฮาป่าหัวร่อลั่น สตรีนางนั้นฝีเท้าเร่งร้อน ไม่กล้าส่งเสียงต่อว่าสั่งสอน ยิ่งทำให้พวกนี้เหิมเกริม เร่งฝีเท้าคิดฉุดกระชาก ตะโกนวาจาส่งเดช เมียจ๋า รีบกลับบ้านกับผู้ชายของเจ้าไปผลิตลูกกระต่ายเถอะ เดินเที่ยวไปทำไม สตรีที่ถูกฉุดมือไม่เปล่งเสียง พวกหน้าด้านคิดรวบนางเข้ามาในอ้อมกอด ชายหนุ่มสวมเสื้อผ้าสะอาดเรียบร้อย แต่หน้าตาอย่างนักเลงหัวไม้ ยืนอยู่อีกฟากหนึ่ง เห็นเหตุการณ์นี้ก็ไม่คิดเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม เพียงแค่แคะจมูกจู้ปากเอ่ยว่า หลิวหน้าบาก อย่างเจ้าแต่งเมียไว้หรือ ไปนอนกับแม่เจ้ายังพอทำเนา ถึงอย่างไรแม่แก่ๆของเจ้า ก็เป็นสินค้าพันคนเคยขี่หมื่นคนเคยค่อมมาก่อน เพิ่มเจ้าอีกคนไม่ถือว่ามากหรอก นักเลงที่ถูกเรียกว่าหลิวหน้าบากตาแดงก่ำทันที ไม่ปล่อยมือจากแขนนุ่มละมุนของสตรีนางนั้น หันขวับมาด่าเอตโร ซูซู ตรงหว่างขาข้าต่อให้อยู่ว่างก็แข็งแกร่งกว่าของเจ้าร้อยเท่า เจ้าอยู่กับสองตาแก่โสดมา20 ปีบั่นท้ายบานหรือยัง แคะจมูกเสร็จ ชายหนุ่มก็แคะหูต่อ ทำหน้าไม่สะทกสะท้านเอ่ยว่า ชั่วยามก่อนข้าเพิ่งไปปีนกำแพงบ้านเจ้ามา ได้คุยกับแม่เจ้าเป็นการส่วนตัว รู้หรือไม่ว่า สิ่งใดคือหกสั้นสามยาวไก่อ่อนอย่างเจ้าย่อมไม่เข้าใจถึงอย่างไรแม่เจ้าก็สุขสมยิ่งบนเตียง ไม่แน่พรุ่งนี้ข้าอาจจะพลัดจับผลูกลายเป็นพ่อเจ้า มามาเรียกพ่อสักคำ ชายหนุ่มทำท่ายืดอกท้าทาย หลิวหน้าบากถูกลบหลู่ดูหมิ่นต่อหน้าผู้คน ไม่สนใจสตรีนางนั้นแล้ว หันไปมองรอบตัว ไม่เห็นสิ่งใดให้ตีคนได้ จึงสาวเท้ายาวพุ่งเข้าไปสั่งสอนเจ้าลูกเต่าที่ถูกอัดมาหลายหนแต่ไม่รู้จักเข็ดหลาบ ชายหนุ่มหน้าตาหมดจดแต่ถูกบดบังด้วยท่าทีอย่างอันธพาลเห็นท่าไม่ดีก็คิดหลบหนี จนใจที่ถูกพรรคพวกของหลิวหน้าบากอุดทางไว้ เขาด่าพ่อล่อแม่ในใจ รีบยกมือกุมศีรษะกุมหน้าตาอย่างคล่องแคล่ว ชำนาญไม่มีใดเปรียบ ถูกอัดน่วมหนึ่งยก โดยเฉพาะหลิวหน้าบากถึงกับถลกแขนเสื้ออัดกำปั้นใส่สุดแรงเกิด ยกขากระทืบบั้นท้ายลูกเต่าแซ่สู ได้ยินเพียงเสียงร้องโอดโอย ซูซูกุมบั้นท้ายรีบหลบหนี พวกหลิวหน้าบากก็ไล่ล่า ขวามานั่งจากแผงสุราน้ำชาริมทางขว้างใส่ แผงขายของริมทางต่างกลด่า เมืองฐานที่มั่นแห่งนี้ จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่ อยู่กันมา20 กว่าปี ต่างรู้จักนักเลงพวกนี้ดี รู้ดีว่าไหนสมควรด่าไหนสมควรตอบโต้ จนพวกหลิวหน้าบากได้ระบายอารมณ์แล้ว ก็โยนม้านั่งกลับไปส่งเดชแต่ไม่เห็นเงาสตรีสะพายห่อสัมภาระ หลิวหน้าบากแทบอยากแจ้นไปอาละวาดที่บ้านของซูซู แต่นึกถึงกำลังแขนของตาแก่นั่นก็หดคออย่างขยาด ได้แต่สาปแช่งซูซูให้ถูกต่อยตีจนไม่มีรูบั้นท้ายขับถ่ายไม่ได้ตลอดชีวิต ซูซูหักเลี้ยวไปมาอ้อมหลายตอกหลายซอย ในที่สุดก็หนีพ้นการไล่ล่า เขานั่งคุดคู้ตรงฐานกำแพง ยกนิ้วโป้งปาดเช็ดคราบโลหิตตรงมุมปาก พบว่าตนเองหน้าบวมปูดเขียวช้ำเจ็บแปลบไปทั้งตัว แบะคอปกเสื้อออกเห็นไหล่เขียวช้ำ อดสูดปากอย่างเจ็บปวดไม่ได้ กลด่าหลิวหน้าบากและพรรคพวกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนยืนขึ้นและเขย่งเท้า วางมือค้ำบนกำแพงดินเหนียว ตะโกนเรียกหลายเสียง สุดท้ายไม่ได้เห็นแม่นางร้านขายเปี๊ยะ และไม่มีของใช้ส่วนตัวอย่างเสื้อชั้นในสตรีตากตรงราวตากผ้า พลันรู้สึกว่าน่าเบื่อ อดกลั้นต่อความเจ็บแปลบ ผิวปากแซงเดินทอดน่อง ระหว่างทางแอบฉกเนื้อตากแห้งมาชิ้นหนึ่งโยนเข้าปาก ตะเวนภายในเมืองอย่างไร้จุดหมายไปเช่นนั้น สีเฟิ่งเหนียนเข้าพักในโรงเตี๊ยมชั้นสูงพร้อมขบวนบัณฑิตปัญญาชนกลุ่มนี้ บัณฑิตหลัวช่วยจ่ายเงินให้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนไม่ติดใจเรื่องปลีกย่อยประเภทนี้ นัดกับเฝิงซันหลิงไว้ว่า ช่วงมื้อเย็นจะไปเหลาสุราเก่าแก่ที่เพิ่งสอบถามมา เนื่องเพราะยังไม่ถึงเวลาอาหาร จึงออกมาเดินเล่น เดินผ่านถนนหลายสาย ใต้ต้นหลิวเก่าแก่ที่ช่วงลำต้นกลวงเปล่า มีแผงเรียบง่ายรับทำนายดวงชะตา นักพรตไว้เขาแพะสองปอย สวมชุดนักพรตเก่าขาดยับยู่ไปทั้งตัว กำลังนั่งสับประงกบนม้านั่งที่หยิบยืมมา คางกระแทกบนโต๊ะที่ปูผ้าเป็นครั้งคราว สีเฟื่องเหนียนลังเลเล็กน้อย ก่อนเงยหน้ามองธงป้ายผ้าที่อ่อนลู่แนบกับก้านธงเพราะไม่มีลม บนป้ายคงเขียนว่าทำนายได้ทั้งสิ้น ทั้งอดีตอนาคต500 ปีอันใดเทือกนั้น พวกหมอดูดวงชะตา มักกลัวว่าจะอวดสรรพคุณน้อยไป สีเฟื่องเหนียนเดินข้ามไปเคาะข้อแผง นักพรตตกใจตื่น รีบเช็ดน้ำลายด้วยปลายแขนเสื้อ ก่อนนั่งหลังตรง หวังมาดยอดคนเต็มที่ เอ๋ยไม่ขาดตอนว่า เซียนอย่างข้าปลูกโปร่งหยินหยางปัญจธาตุ ระบบพยากรณ์แบบกลุ่มดาวจื่อเวย ดูนรลักษณ์ดูลายมือ ฉีเหมือนต้นเจีย ภูมิศาสตร์ฮวงจุ้ย ไม่ว่าดูที่หยินที่หยาง ไม่มีสิ่งใดไม่แม่นยำ ขอถามคุณชายจะให้ทำนายสิ่งใด สีเฟิ่งเหนียน ตอนนั้นเคยเป็นหมอดูเพื่อหลอกเงินมาก่อน จึงยิ้มเอ่ยว่า ลองงอนิ้วทำนายดู ว่าข้าจะให้พยากรณ์สิ่งใด นักพรตไม่กล้าเอ่ยส่งเดช ลุกขึ้นทำท่าให้ลูกค้าที่กว่าจะเข้ามาติดเบ็ดก็ไม่ง่าย นั่งลงตรงม้านั่ง ตนเองนั่งแหมะบนช่องกลวงของต้นหลิว ฉวยโอกาสปลายหางตามองคุณชายหน้าตาธรรมดาผู้นี้ หลังนั่งมั่นคงแล้ว ก็ยื่นมือออกลูบเคลา เงมงำไม่เปล่งคำ สีเฟื่องเหนียนกลั้นยิ้ม ไม่เร่งร้อนเอ่ยวาจา อันที่จริง อาชีพที่พิถีพิถันในฝีมือการแสดงอย่างนี้ ไม่มีอันใดมากไปกว่าหลอกลวงความจริง เอ่ยวาจาสู่สำเร็จ ช่วยปัดเป่าทุกข์แล้วเรียกร้องเงิน เป็นข้อต่อร้อยเรียงเชื่อมต่อกันไป หากไม่ผิดพลาดอันใดก็หาเงินได้แล้ว ตอนนั้นเขาเป็นหมอดูยังยากลำบากกว่านี้ ไร้หนวดเคราบนใบหน้า ทำไปก็ไม่น่าเชื่อถือ แม้ยืมชุดนักพรตมาสวมก็ยากตบตาผู้คน นักพรตชราเอ่ยเสียงเบาว่า คุณชายมาถามเรื่องโชคชะตาคนนาง สีเฟื่องเหนียนส่ายหน้า ชายชราอืมเสียงหนึ่ง ถามเรื่องโชคในการเงิน สีเฟื่องเหนียนยังคงส่ายหน้า นักพรตชรานั่งไม่ติดแล้ว หากยังเดาไม่ถูกอีก ใหญ่ไม่ใช่เนื้ออวบอ้วนที่จะเข้าปากอยู่รมรอ กลายเป็นบินออกนอกชาม สีเฟิ่งเหนียนไม่หาเรื่องนักพรตชราอีกต่อไป ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า อันที่จริงเซียนผู้เฒ่าทายถูกแล้ว ทั้งถามว่าหนทางขุนนางจะราบรื่นหรือไม่ และถามว่าการเงินจะรุ่งเรืองหรือไม่ นักพรตชราดังปลดภาระหนักอึ้ง พยักหน้าเบาๆ เซียนอย่างข้าไม่เคยทำนายพลาด นับว่ามีการเริ่มต้นอย่างไม่กระอักกระอ่วน ต่อไปก็ฝอยฟงน้ำลายแตกฟอง สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่เปิดโปง คอยเอออเป็นระยะ เมื่อได้ยินคำทำนายดีๆว่าในอนาคตใช่จะไม่ราบรื่นดังแพรพัน ก็ล้วงเศษเงินที่แลกมาจากโรงเตี๊ยมให้ ก่อนเตรียมกลับไปทางเดิม นักพรตชราที่ไม่ได้ลูบสัมผัสเศษเงินมาเกินครึ่งปีแล้วถึงกับตาสว่าง เมื่อเศษเงินวางกระทบหน้าโต๊ะดังแกลกก็รวบด้วยความไวดุจสายฟ้าแลบเข้าชายแขนเสื้อ จากนั้นก็ลูบเคราเอ่ยว่า คุณชายเวลาตกฟากคือเมื่อใด ข้าทำนายให้ได้ คราวนี้ไม่คิดเงิน สีเฟิ่งเหนียนยกบั้นท้ายจากมานั่งแล้ว จึงนั่งกลับลงไปใหม่ หัวร่อเสียงเบาเอ่ยว่า ของข้ายังไม่ต้องกล่าวถึง ท่านทำนายของท่านพ่อข้าก่อน เขาเกิดยามเซิน นักพจชราแซงอืมในลำคอ สอบถามเวลาที่แน่ชัด ก่อนเอ่ยว่า เวลาไม่ใคร่ดี ชะตาต้องจากบ้านจากถิ่นตั้งแต่เล็ก พี่น้องก็เสียตั้งแต่เด็ก หากวาสนาบางเบากว่านี้ สามีภรรยาไม่ได้อยู่จนแก่เฒ่า แต่ภรรยาจากไป ทำให้ชะตาในบั้นปลายของสามีค่อยๆดีขึ้น นักพรตชราเห็นคุณชายมือเติบเริ่มเหม่อลอย ยังคิดว่าทำนายผิดไป คิดเปลี่ยนคำทำนายกระทันหัน กลัวเศษเงินในแขนเสื้อจะต้องจ่ายคืน คาดไม่ถึง คุณชายหนุ่มถามชะตาของพี่สาวสองคนต่อ หลังรู้เวลาตกฟาก นักพจชราก็แซงทำลึกลับ งอนิ้วคำนวณนับ ฝืนกล่าวไปไม่กี่ประโยค ไม่กล้าพูดมาก ลอบมองคุณชายตรงหน้าอย่างระวังปาดหนึ่ง ฝ่ายหลังริมฝีปากสั่นระริก ฝืนยิ้มบอกเวลาตกฟากของตน นักพจชราปาดเช็ดเหงื่อแซงทำท่าจริงจัง ไม่เลวไม่เลวคุณชายหน้าตาหล่อเหลามีลักษณะดี ฉลาดเปี่ยมปัญญา มากวาสนาทั้งชีวิต วาสนาของบิดามารดาล้วนแบ่งมาอยู่ที่ตัวคุณชาย ชะตาช่วงแรกลำบาก ช่วงกลางตากตำ ทว่าช่วงปลายดีเลิศ ดังนั้นคุณชายไม่ต้องกังวลให้มาก นักพรตชราลังเลไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่า คุณชายท่านนี้ ข้าขอมากวาจาสักคำ คนในครอบครัวของคุณชายไม่มากก็น้อย ล้วนโชควาสนาลดลงเพราะท่าน จากนั้นรีบเอ่ยเสริมว่า แต่บ้านของคุณชาย เดิมทีก็โชควาสนาไม่ย่ำแย่ ไม่สนใจสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ ใต้ต้นหลิวเก่าแก่ คุณชายหนุ่มสบตานักพรตชรา ซูซูที่เดินเที่ยวเล่นมาถึงที่นี่พอดี กำลังคิดว่าถึงกับมีตัวโง่งมมาดูหมอกับเฒ่าต้มตุ๋นนี้ด้วย จากนั้นเห็นเจ้าหมอนั่นโปรยเศษเงินกำหนึ่ง ฉากต่อไปยิ่งทำให้เขาประหลาดใจคาดไม่ถึง ซูซูหมุนตัวกลับมา คิดกลับไปถูกด่าที่ร้าน ค้อนประหลับประเหลือกเอ่ยว่า หมอนี่ประสาทโดยแท้ ชายหนุ่มต่างถิ่น นั่งใต้ต้นหลิวเก่าแก่ ไม่ส่งเสียงร่ำไห้ เพียงแต่ น้ำตาไหลพรากอยู่ตรงนั้น
岁月随人老。